สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้มากินข้าวกับบ่าวกึ้นนะครับเด้อ ข้าวราดแกงข้าวราดแกงมื้อนี้บ่าวกึ้นเลือกเป็นลาบหมู ลาบหมูนะพี่น้อง อืม แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะ ลาบหมูเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องอืมเอาคำแรกกันเนาะอืม อืม อืมแซ่บเลยพี่น้องอืมสุดยอด อืม อืม มะเขือพี่น้องมาแล้ว มะเขือเปราะงามงาม เพิ่นเปิดร้านใหม่นะครับอืม อืม เพิ่นก็เป็นลูกค้าบ่าวกึ้นนะครับ อืม เพิ่นสั่งผักบ่าวกึ้น เปิดร้านใหม่นะครับ เพิ่นสั่งผักบ่าวกึ้นอืมจริงๆเพิ่นก็ จริงๆเพิ่นก็เปิด เติงแล้วครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านเลือดแปลง อืม เปิดร้านเลือดแปลงเปิด สุกี้นะครับ บัดทีนี้เพิ่นมาเปิดอีกสาขาหนึ่งนะครับ เปิดอีกสาขาหนึ่ง เป็น ข้าวราดแกงนะครับ ข้าวราดแกงเพิ่นสั่งผักจากบ่าวกึ้นบ่าวกึ้นมาส่งผักเพิ่น บ่าวกึ้นมาส่งผักเพิ่นเห็น เห็นกับข้าวมันก็แซ่บพี่น้องอื้อเฮ็ดสะอาดดีนะครับ เสือก็งามงามอืม อืม อ่ะมีพริกพริกทอดนะพี่น้องพริกแห้งทอดเนาะ อืมนี่ พริกแห้งทอดพี่น้อง ลองมาดูเป็นแนวใดพริกแห้งทอด อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บอันนี้เฮ็ดสะอาด อันเฮ็ดสะอาดอืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม หวานหวานพี่น้อง มะเขือลายหวานหวานอืม อืม มะเขือลายมาจากร้านบ่าวกึ้นครับไปเอามาจากร้านเพิ่นนะบ่าวกึ้นเห็นมะเขือมันงาม เออซื้อมากินกับลาบกันนะ อืม แซ่บเลยพี่น้อง อืม แซ่บๆบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินนำกันพี่น้อง แซ่บนำ อืม ข้าวเช้าไว้เหมือนพี่น้อง มาแซ่บๆอืม พริกทอดก็แซ่บเลยพี่น้อง มีพริกทอดอืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งแซ่บป่ะ อืม เสืออืมมา เสือปะอ้อ ข้าวเช้ากับบ่าวกึ้นนะครับเด้อ อืมทานแซ่บๆครับ อืม ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดสะอาดนะครับ สะอาด ถูกหลักอนามัย แซ่บ อืมอร่อยถูกปากนะครับหลายอย่างครับเพิ่นเฮ็ด เปิดร้านใหม่ครับอยู่นครนี่แหละครับ นี่แหละครับ สวัสดีครับ